ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไปตามใบนะทุกคน ไป1ได้ไป7ได้ไป0ได้ไป8ได้นะ ไป1 7ได้ไป1ได้ไป7ได้ไป0ได้ไป8ด้วยไปได้ แต่คลิปเนี้ยเราลงให้รอบหนึ่งไปแล้วนะทุกคน ถ้าทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าทุกคน คือได้ดูก็คือได้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาเพิ่มชุดให้แล้วก็มันเพิ่ม3ตัวให้อีก1หางให้ 11ถ้าจะเบิ้ลเด้อ 44880011 เด่น1กับ5 10 14 17 51 54 58 10 14 17 51 54 58นะ ชัดไหม เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง อยากให้40จังเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าเอาเถอะพอนี้พอแล้วมาคือมาค่ะ นี่08เนี่ย ตามดาวด้วยนะทุกคน ดาวออกอะไรนะ28กับ48ไม่รู้ ประมาณนี้แหละ นะนี่นะคะ ไป1ได้ไป7ได้ไป0ได้ไป8ได้แล้วแต่ชอบนะคะแต่ว่าเราชอบ08เด่น1กับ5 1 0 1 4 1 7 5 1 5 4 5 8อันนี้จะเจาะให้หมดแล้วเจาะทั้ง1ทั้ง7ทั้ง8ทั้ง0ก็วินเอาเด้อ ประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าชอบชุดก็ไปได้นะคะทุกคนเนี่ยอันเนี้ยไม่รู้จะสลับให้ยังไงนะทุกคนดูเองนะ นี่1708กับ1408เนี่ย ก็จะไม่จะสลับให้ยังไงแล้วนะคะ <laughs> เนี่ย นะ มองเองก็มองไม่ออกทุกคนเนี่ยไอ้สองอันเนี้ย1708กับ1407เนี่ย ดูจะยังไงเลยนะคะทุกคนนะ แก้วชอบเป็นชุดเองแก้วเลยทำชุดให้นะคะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ นะประมาณนี้ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ โอเคนะคะประมาณนี้แหละนะขอให้โชคดีค่ะ